แล้วถ้าหลังเนี้ยผมถามนิดนึงถ้าแบบว่าลูกค้าเขาแบบซื้อวัสดุเองไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยพร้อมจบเนี่ยช่างคิดอยู่ที่ตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 6,000 นะครับ
ประมาณ 6,000 บาทพร้อมเข้าอยู่
แต่แล้วต้องเป็นช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดนานไปอีกค่าของขึ้นก็ต้องมันขึ้นอยู่กับค่าของอะครับ
อ๋อขึ้นอยู่กับค่าของ
ครับ
สวัสดีครับช่าง
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับช่างวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรกันครับ
อำเภอท่ามะกาครับ
จังหวัดครับผม
กาญจนบุรีครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมาผ่านมาแล้วก็มาถ่ายทำรีวิวต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของด้วยนะครับพี่ชูชัยนะครับช่างครับเดี๋ยวช่างแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ธวัชชัยกู้ทรัพย์ครับ
ช่างธวัชชัยช่างธวัชชัยสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังเนี้ยผมถามหน่อยช่างเหมาค่าของค่าแรงหรือว่ารับแต่ค่าแรงช่างอย่างเดียวครับ
รับแต่ค่าแรงครับ
รับแต่ค่าแรงอย่างเดียวอันนี้ช่างรับค่าแรงตารางเมตรละเท่าไหร่ครับ
2,400 ครับ
2,400 บาท
ครับ
ก็คือว่าพี่เจ้าของเนี่ยซื้อวัสดุเองทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ผมก่อนหน้านี้ผมถามพี่ชูชัยไปพี่ชูชัยบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยตอนที่ไปถึงเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 200,000 บาทเอ้ย 200,000 กว่าบาทรวมค่าช่างแล้ว ใช่ไหมครับ ของค่าช่างเนี่ย 172,800 บาท
ครับผม
โอ้เท่ากับค่าของแค่ประมาณแสนต้นๆเองเหรอครับช่าง
ก็ค่าของกับค่าแรงก็สูสีกันนะครับแล้วแต่อุปกรณ์ที่จะใช้อะครับ
สูสีกัน นี่นะครับ ช่างชื่ออะไรนะครับชื่อเล่นครับ
ชื่ออครับ
ช่างอ
ครับ
นะครับช่างอเดี๋ยวผมขอถามขนาดก่อนตัวบ้านขนาดหลังนี้มีขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับ
กว้าง6 เมตร ยาว 12 เมตรครับ
กว้าง6เมตรยาว12เมตรพื้นที่ใช้สอย72ตารางเมตร
ครับ
ข้างในประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับช่าง
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ แล้วก็ 1 ห้องโถงครับ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับก็อยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วถ้าหลังเนี้ยผมถามนิดนึงถ้าแบบว่าลูกค้าเขาแบบซื้อวัสดุเองไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยพร้อมจบเนี่ยช่างคิดอยู่ที่ตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 6,000 นะครับ
ประมาณ 6,000 บาทพร้อมเข้าอยู่
แต่แล้วต้องเป็นช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดนานไปอีกค่าของขึ้นก็ต้องมันขึ้นอยู่กับค่าของอะครับ
อ๋อขึ้นอยู่กับค่าของ
ครับ
นี่ครับอ่ะ
ถ้าเกิดค่าของขึ้นก็ต้องขึ้นนะครับ
อ๋อใช่ครับผมเดี๋ยวถามช่างอก่อนนะนี่นะครับด้านหน้าก็จะมีระเบียงอันนี้ก็คือว่าช่างคิดแต่ค่าแรง
ครับ
ด้านบนพี่เจ้าของบ้านใช้เป็นหลังคาอะไรครับเนี่ย
แม่ชีครับ
เมทัลชีต PU โฟม
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมดูดิครับ ข้อดีของการซื้อของเองก็คือว่าจะได้วัสดุที่ดีกว่าถูกไหมครับช่าง
ครับ
นี่ฮะของ
อันนี้ เฉพาะแผ่นตารางเมตรละ200 กว่าบาทครับ250
นี่ฮะก็คือแบบช่างอได้ค่าแรงของช่างไปแล้วเนาะ ตารางเมตรละ 2,400 บาท เข้ามาภายในห้องโถงนี่มีขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
3 เมตรครับ
3 เมตรกว้างยาวเท่าไหร่ครับเนี่ยห้องโถง
ฟาง3ยาว ฟาง3ยาว4ครับ
ออกกว้าง3ยาว4เมตร
ครับ
นี่ครับแล้วก็จะมีหน้าต่างบานหนึ่งนะฮะ นี่ครับตอนนี้ด้านบนก็คือว่าช่าง ยิงโครงซีไลน์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตีฝ้าโอ้โห
กำลังเดินไฟครับ
ท่านผู้ชม <laughs> ดูไฟดิไฟเห็นอย่างนี้เขาเดินงานแบบดีมากเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือ 2,400 นี่คือพร้อมจบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่เกี่ยวกับพวกซิงค์นะครับแต่อุปกรณ์นี่ทำได้หมดซิงค์พวกซิงค์ต้องคิดต่างหากครับ
ทำได้หมด อ๋อ
ก็ส่งมาสี่ถ้าเกิดไม่มีซิงค์ก็เก็บเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยครับ
ครับแล้วซิงค์นี่ช่างคิดเป็นยังไงครับค่าแรงอย่างเดียวเหมือนกัน
มันครับมันก็เป็นตารางเมตรถ้าเกิดฟางมันก็ราคาหลักหมื่นขึ้นถ้าไม่ฟางเท่าไหร่ก็ไม่ถึงครับ มันเป็นความฟางความยาวครับ
ขอฟังความยาว
ครับ
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างอพาไปดูครับหลังจากเป็นห้องโถงเสร็จแล้วนี่ครับทางเดินก็จะมีหน้าต่าง
ห้อง
2 บาน
ตรงห้องนอนมัน4 เมตรซอยเป็น3 เมตรครับ
ห้องนอน นะครับนี่คือแบบเหมาะสำหรับทำบ้านเช่าก็ได้เลยดิช่าง
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ฟาง
คือเข้ามา
3 เมตรยาว4 เมตรครับห้องนอน
ห้องนอน3 เมตรคูณ4 เมตร
ครับ
โหถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนี่ย นะครับแต่พี่เจ้าของบ้านบอกผมเนี่ยจะจบที่ไม่เกิน 350,000 ช่างวัดได้ไหมราคานี้
ก็น่าจะได้ครับก็ค่าแรง ก็แสนฝ่าค่าของก็ประมาณนะสูสีกันเกือบเกือบ
ค่าแรงแสนกว่า อ๋อสูสีกัน
จะเท่ากันแล้วครับ
อ๋อเผื่อๆเท่ากันด้วย นี่นะครับเป็นแบบนี้ปูกระเบื้องก็เดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านเขาซื้อกระเบื้องมาใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างอพาผมไปดูต่อนะครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ
นี่ห้องน้ำอ๋อตรงนี้จะเป็นตรงไหนพี่เขาทำเป็นห้องครัวครับช่าง
เนี่ยช่วงเนี้ยครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ครัวไม่รู้ว่าจะเป็นทรง L หรือว่าตรงอย่างเดียว
ครับ
นี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นะท่านผู้ชม72 ตารางเมตรนะครับ
ตอนนี้จะวางเขาจะวางเครื่องซักผ้า
อ๋อวางเครื่องซักผ้าในงบไม่เกิน 350,000 ด้วยนะครับถ้าซื้อของเองถ้าจ้างช่างก็ตารางเมตรละ 6,000 ใช่ไหมครับห้องน้ำไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
เมตร70
ครับ
ฟางเมตร70ยาวเมตร50อะครับ
เมตร70ยาวเมตร50นะครับก็คร่าวๆเป็นประมาณแบบนี้ นะครับแล้วก็มี หน้าต่างคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกแบบมาหมดเลยว่าจะเอาหน้าต่างอะไรไว้ตรงไหนยังไงอย่างเงี้ยแหละฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกไปทาง ด้านหลังบ้าน
ครับ
ตรงนี้พี่เจ้าของบ้านเขาให้เทฟุตบาทไว้ทำอะไรครับช่าง
เนี่ยเขาจะย้ายไปทำครัวข้างนอกครับ
อ๋อจะย้ายไปทำครัวข้างนอก
เขาจะไม่เอาข้างใน ถ้าเกิดทำข้างในแล้วส่วนมากมัน เวลาทำครัวแล้วมันจะมีกลิ่นอยู่ในบ้านครับ เขาจะย้ายมาให้ทำข้างนอก
นี่นะฮะ เป็นประมาณแบบนี้ด้านนอกท่านผู้ชมเห็นปะหลังคา PU แล้วใครเขาสนใจเนี่ยช่างอรับสร้างที่เอาจังหวัดหรืออำเภอช่างสร้างที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ก็รับได้ทั่วไปอะครับ
ทั่วไปจังหวัดอะไรบ้างครับกาญจนบุรีอย่างเดียวหรือว่าอำเภออื่นจังหวัดอื่นด้วย
ก็ ต่างจังหวัดก็ได้ครับ
จังหวัดไหนบ้างครับ
ก็ได้ทุกจังหวัดแหละครับ
ก็คือรับทั่วประเทศเลย
<laughs> ครับ
อ่ะช่างอรับทั่วประเทศสนใจเขาจะสามารถติดต่อเบอร์ช่างได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่เบอร์ผมได้เลยครับที่เบอร์ช่างครับ
เบอร์อะไรครับช่าง
083-313-5129 ครับ
ครับโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ